สวัสดีจ้าMaebanCYปรัสนะคะค่ะวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมค่ะวันนี้เป็นวันหยุดราชการนะคะเป็นวันสำคัญของประเทศไซปรัสก็จะมีการเดินพาเหรดกันนะคะด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีประธานของงานก็เป็นผู้ว่าทางการเมืองนะคะแล้วนี่ก็เป็นชุด Presidential Guard นะคะค่ะก็คือเป็นยามของท่านประธานาธิบดีนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงว่าเนี่ยเราอยู่ประเทศไทยอย่างเงี้ยเราจำเป็นไหมที่จะต้องรู้วันหยุดราชการหรือวันสำคัญทางศาสนาก็คือวันหยุดต่างๆของประเทศก็คือMaebanCYปรัสคิดว่ามันจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะที่เราจะต้องรู้นะคะ อย่างวันสำคัญที่ประเทศไซปรัสนี่ก็เช่นกันค่ะMaebanCYปรัสไม่ค่อยจะจำนะคะค่ะก็คือบางครั้งนะเชื่อไหมไปซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ยซูเปอร์มาร์เก็ตไม่เปิดค่ะเพราะว่ามันเป็นวันสำคัญนะคะก็คือเนี่ยทางประเทศทางยุโรปทางนี้นะคะเขาจะเคร่งครัดมากเลยค่ะ การเดินพาเหรดวันนี้นะคะค่ะมีทั้งประชาชนมีทั้งทหารแล้วก็มีทั้งนักเรียนนะคะก็คือเนี่ยค่ะขบวนทหารนะจะเป็นขบวนสุดท้ายค่ะตอนนี้เป็นขบวนนักเรียนค่ะ ด้านหน้าตรงนี้ก็คือขบวนพาเหรดของประชาชนมีการแต่งกายพื้นเมืองค่ะสวยงามมากเลยนะคะ ชุดที่เขาแต่งนะคะค่ะเป็นชุดโบราณของคนไซปรัสนะคะเมื่ออดีตค่ะเนี่ยเขาแต่งตัวกันแบบนี้นะคะ ธงชาติไซปรัสสีอะไรนะธงชาติไซปรัสก็คือคนที่อยู่ด้านซ้ายมือสุดเลยนะคะก็คือพื้นธงจะเป็นสีขาวและจะมีสีเหลืองอยู่ตรงกลางนะคะก็คือ สังเกตดูนะคะขบวนทุกขบวนที่อยู่ในนี้นะคะก็คือเขาจะใส่ธงชาติไซปรัสอยู่ซ้ายมือสุดนะคะก็คือพื้นสีขาวแล้วตรงกลางจะเป็นสีเหลืองค่ะ ขบวนด้านหน้าตรงนี้นะคะจะเป็นขบวนของโบสถ์นะคะเห็นธงชาติของโบสถ์ไหมคะสีแดงนะคะ ธงสีฟ้าที่มีกากบาทนะคะค่ะนี่เป็น ธงชาติของประเทศกรีซนะคะก็คือคนไซปรัสนี่เชื้อชาติกรีกค่ะก็คือทุกที่นะคะก็คือมีธงไซปรัสจะต้องมีธงชาติกรีกคู่ตลอดเลยค่ะ การที่เราอยู่ประเทศใดประเทศหนึ่งบนโลกนี้นะคะเราจำเป็นมากที่จะต้องจำวันสำคัญทางศาสนาวันสำคัญ ทางราชการนะคะก็คือที่นี่อย่างยุโรปเนี่ยนะประเทศไซปรัสเนี่ยค่ะก็คือยังไงคะถ้าเราไม่จำนะคะบางทีทำให้เราก็คืออดข้าวได้นะเพราะว่าแม่บ้านไซปรัสนี่เคยนะก็คือว่าเขาหยุดกันหลายวันใช่ไหมคะแล้วเราไม่รู้ค่ะเราก็ไม่ได้ตุนอาหารใช่ไหมคะพอเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตอ้าวซูเปอร์มาร์เก็ตปิดนี่แล้วเราจะทำอย่างไรเราที่นี่ไม่มีรถพุ่มพวงนะคะก็คือต่างประเทศไม่มีรถพุ่มพวงเหมือนที่เมืองไทยอย่างที่เมืองไทยนี่เราหากินตามถนนหนทางได้ใช่ไหมคะก็คือว่า สมมุติซูเปอร์มาร์เก็ตปิดอย่างเงี้ยเราก็ไปซื้ออาหารข้างทางกินได้ก็คือเราไม่อดไม่อยากเนาะอยู่เมืองไทยแต่ที่นี่นะคะก็คือว่าถ้าเราไม่ได้ตุนอาหารณวันสำคัญตรงนั้นนะคะเรามีโอกาสอดอาหารเลยค่ะเพราะว่าทุกที่เขาจะปิดหมดเลยค่ะ
Το σύστημα ιδρύθηκε το 1900. Φέτος κλείνει τα 71
คนไซปรัสเขาจะเป็นคนเคร่งนะคะดูอย่างวันสำคัญเนี่ยค่ะเห็นไหมคะคนนะคะจะยืนมาชมมายืนชมกันเนาะเต็มไปหมดเลยนะคะก็คือเขาจะยืนข้างทางกันเต็มเลยนะคะเพื่อดูประเพณีเพื่อดู การเดินพาเหรดของประเทศเขานะคะก็คือเนี่ยค่ะเขาให้ความสำคัญมากเลยนะคะ วันสำคัญทางราชการหรือวันหยุดนะคะก็คือเป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคนนะคะที่เราจะต้องจำค่ะก็คืออยู่ประเทศไหนก็แล้วแต่นะคะก็คือเราจะต้องรู้ค่ะมีใครเคยไหมก็คือเราไม่ได้จำวันหยุดเนาะแล้วเราไปติดต่อราชการนะคะแล้วเราก็เห็นประตูเขาปิดนะคะแม้ว่าไซปรัสนี่เป็นนะคะบางทีไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะ ปิดซะอย่างนั้นนะคะก็คือเนี่ยค่ะเราจะต้องรู้เลยนะคะ
Μέσα τους το προσκοπικό πνεύμα.
การเดินพาเหรดวันสำคัญของประเทศไซปรัสวันนี้นะคะ มีการเดินที่เมืองพาราลิมนีค่ะ ก็คือเมืองพาราลิมนีอยู่ในเขตฟามากุสตานะคะ ก็คือ ขบวนพาเหรดจะเยอะมากเลยนะคะ ก็คือทั้งฟามากุสตามาเดินที่นี่กันหมดเลยนะคะ ขบวนเลยยาวเฟื้อยเลยค่ะ
Ο Φωτιακός Φρενάριο, όσο και ο όμιλος.
ด้านหน้าตรงนี้ก็เป็นขบวนของโบสถ์นะคะ ก็คือโบสถ์ศาสนาออร์โธดอกซ์เขาจะมีความสำคัญทางการเมืองมากเลยนะคะ ตอนนี้ขบวนโบสถ์ขบวนประชาชนนะคะ แล้วก็ขบวนนักเรียนได้สิ้นสุดแล้วต่อไปก็เป็นขบวนของทหารค่ะ
Υπερασπιστές της πατρίδας μας από κάθε επίδοξο επιβουλέα, η οποία προπορεύεται τον ουρανό, διέρχεται από μπροστά μας μαζί με το επιτελείο του.
ขบวนทหารก็มีทหารบก ทหารเรือ แล้วก็ทหารอากาศนะคะ ก็คือมาทั้ง3ทหารเลยค่ะ
Αποτελούν την εγγύηση για την ασφάλεια και τη σταθερότητα.
Ναι.
Συνεχή εκπαίδευσή τους. Αποτελείται σύμβολο τιμής.
ขบวนพาเหรดของทหารนะคะ เป็นขบวนสุดท้ายค่ะ ตอนนี้ก็ได้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเนาะค่ะ โอเค ก็คือถ้าชอบคลิปก็ช่วยกดติดตามให้กำลังใจด้วยนะคะ พาเหรดด้านหน้าก็คือเป็นพาเหรดปิดงานนะคะ ก็คือเดี๋ยวเขาก็จะมีการส่งท่านประธานของงานนะคะ กลับขึ้นรถนะคะ ก็คือเพื่อกลับบ้านนะคะ ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาชม ตอนท้ายนะคะ จะมีรถขบวนรถค่ะ ออกไปนะคะ ค่ะ โอเค ขอฝากช่องแม่บ้านไซปรัสด้วยค่ะ ช่วยกดติดตาม ช่วยไลค์ ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ อัฟคาริสโต และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ